ในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเป็นพื้นที่สูงแล้วก็เป็นภูเขานะครับปัญหาหลักก็คือว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเกษตรกรจะทำไร่เลื่อนลอยข้าวเป็นข้าวไร่ที่ต้องเปลี่ยนพื้นที่ไปเรื่อยๆอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของพันธุ์ข้าวที่เมล็ดพันธุ์ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ตัวพันธุ์เองเนี่ยให้ผลผลิตต่ำอันนี้เป็นประเด็นที่กรมการข้าวได้มอบหมายให้ศูนย์วิจัยข้าวแพร่ตั้งอยู่ที่จังหวัดแพร่แต่ว่าพื้นที่ดำเนินการเนี่ยอยู่ที่จังหวัดน่าน กรมการข้าวเข้าไปพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องพันธุ์นี่จริงๆมีพันธุ์ในพื้นที่ที่กรมการข้าวนำมาคัดพันธุ์บริสุทธิ์นะครับโดยเฉพาะพันธุ์ขาวภูฟ้าเพื่อที่จะพัฒนาพันธุ์ในพื้นที่ที่เกษตรกรต้องการบริโภคสามารถที่จะปรับตัวกับพื้นที่ได้
แนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวของเรานะครับ เริ่มแรกก็คือเราต้องการปรับเปลี่ยนจากข้าวไร่เป็นการปลูกข้าวนาดำซึ่งให้ผลผลิตที่มากกว่า ส่วนแนวทางที่ 2 ก็คือเราต้องการปรับเปลี่ยนจากพันธุ์ข้าวที่เป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์รับรองของกรมการข้าว ซึ่งมีผลผลิตที่มากกว่า ในส่วนของกรมการข้าวก็จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้ แล้วก็การแก้ไขปัญหาเรื่องโรคแมลงต่างๆ ให้กับเกษตรกรครับ แปลงนาของคุณลุงแก้วนะครับก็เป็นพันธุ์ข้าวนาที่เราได้ทำการทดสอบในพื้นที่โครงการ ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวรับรองของกรมข้าวคือพันธุ์ข้าวสันปะตอง1ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตดีนะครับผลผลิตเฉลี่ยอยู่ประมาณ 630 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวนาที่ให้ผลผลิตดีในพื้นที่ของโครงการ แล้วก็เราได้สนับสนุนให้เกษตรกรปลูก เพราะว่าผลผลิตมากพอที่จะบริโภคภายในครัวเรือนครับแล้วก็ให้ผลผลิตดีแต่กอดี รวมทั้งถึงเรามาถ่ายทอดในเรื่องขององค์ความรู้เรื่องข้าวและวิธีการปลูกในเรื่องของการโยนกล้าข้าวทำให้ผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นในพื้นที่ครับสิ่งที่เราเข้ามาดำเนินการในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องข้าวนะครับมีการสร้างแปลงเรียนรู้รวมถึงให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการเข้ามาร่วมกับนักวิชาการที่จะมาร่วมกันปลูกข้าวแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ครับ
นี่ลุงแก้วขาเหล็กบ้านห่างทางหลวงแต่กอบทำไร่ทำสวนทำนาฉันแต่ก่อนปลูกข้าวอีเทิร์นก็ว่ามันสูงผลผลิตบ่ค่อยดีกรมการข้าวมาส่งเสริมสันป่าตองนึ่งดีกว่ามันผลผลิตมันดีกว่าส่วนมากก็ว่าก็ดีมันดีกว่าตีปลูกตีเก่าๆนะก็เลยละเลยละทิ้งเลยเก่าเลยมันบ่ได้ผลผลิตขอบคุณหลายๆขอบคุณกรมการข้าวเพิ่นมาช่วยผลผลิตพออยู่พอเพียง
แต่ก่อนนี่ปลูกข้าวเหมยน้องแล้วก็ได้ผลผลิตบ่หลายลูกได้น้อยบ่พอกินกรมการข้าวเปิ้นเลยเอาพันธุ์ข้าวมาส่งเสริมเป็นสันป่าตองหนึ่งกรมการข้าวก็มาได้ฮื้อมาฮื้อความรู้เรื่องการทำนาโยนตัวทีนี้เราทำนาโยนละเรา มันผลผลิตดีกว่า แล้วก็ใช้ต้นทุนตีน้อยกว่า แล้วก็ประหยัดแรงงานประหยัดคนด้วยก็เลยเปลี่ยนมาโยน เดี๋ยวนี้ก็คือจะโยนกันหมดเลยจ้ะแทบจะบ่อเกลือนี่ก็แทบจะบ่มีปลูกก็คือจะใจนาโยนกันหมดบ้านนากองนี่ก็ใจส่วนใหญ่ก็สันปะตองหนึ่งเข้าพันธุ์อื่นนี่ก็บ่ใครจะได้เข้าศูนย์วิจัยข้าวแปรนั่นน่ะเปิ่นมาส่งเสริมการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ส่งเสริมพันธุ์ข้าว ชุมชนบ้านนากองข้าเจ้าก็ ขอขอบคุณทางศูนย์วิจัยข้าวแปรเนาะตีเปิ่นมาให้ความรู้แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาให้การแบบการโยนทำนาโยนก็ดีก็หลายอย่างที่กรมการข้าวเปิ่นมาให้บ่ฮู้จะมีอย่างที่ตอบแทนเปิ่นเนาะเจ้าก็ขอขอบคุณกรมการข้าวที่เข้ามาช่วยชุมชนบ้านนากองให้มีอยู่มีกินให้เข้าเหลือครบเหลือกินอย่างเช่นทุกวันนี้